ดีทุกคนนะคะ ในช่วงค่ำช่วงแลงของมื้อนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา 45 นาที ผู้ชายยังบ่ขึ้นบ้านเลยค่ะ อ้ายนัทจักหายไปไสทุกคน เดี๋ยวสิพานำลงไปท่งไฮ่ท่งนาเบิ่งว่าลาวเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นแต่เสื้อขาวๆ อยู่กลางท่งนาพุ้นค่ะ กับหมาน้อยคู่ใจเพิ่นนั่นละ เอา เปิดมาก็มาเจอไฮ่นี่ ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินค่ะทุกคน ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินจ้า อันนี้ปลูกมื้อเช้า เป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ จักสิสำเร็จบ่บุ ทางพู้นนะคะ ริมเขตแดน ก็ปลูกเป็นจินนี่สีม่วงนะคะ ตอนนี้ก็ไปเบิ่งอ้ายนัทเฮ็ดอีหยัง นาเฮาปีนี้เลือกที่สิดำเอาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมีการตกกล้า อ้ายนัทอยู่พุ้นอะค่ะ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงคักแล้วทุกคน ฝนทิ้งช่วงคักแล้วค่ะ พอฝนทิ้งช่วงเป็นจั่งใด บ่มีน้ำสันตั๋ว ได้มาเปิดน้ำค่ะ เป็นน้ำประปา ซัมเมอร์ไฟฟ้าเนาะค่ะ บ่ทันได้มีอันโซลาร์เซลล์นำเพิ่น ก็ใส่ซัมเมอร์ไฟฟ้า โอ้ย เลยสิล่ม ใส่เป็นซัมเมอร์ไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ ย่างพาไปเบิ่ง พู้นค่ะ อ้ายนัทอยู่พุ้น ต่อน้ำใส่ ใส่กล้า กล้าที่เพิ่นตกมื้อนั่นล่ะค่ะ ที่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เอา อันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ เป็นแอปเปิล มันเน่าก็เลยเอามาใส่นา เพราะว่าให้มันเป็นปุ๋ยเนาะค่ะ ทุกคนเห็นอันนั้นบ่ อุจจาระวัว ผู้ยุจั่งซั้นก็สิมีกุดจี่อยู่เด้ค่ะ เห็นบ่ จะมีหมากแอปเปิลวางไว้เป็นจุดๆๆๆๆ ค่ะทุกคน เพราะว่ามันเน่าเนาะค่ะ เฮาขายบ่ทันก็เป็นขาดทุนนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เป็นผลขาดทุนของเฮานั่นล่ะ แต่ว่าก็เอามาใส่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาซะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ 18 นาฬิกา 50 นาที 45 ตอนนี้เท่าใด 48 ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะทุกคน กลับมาเบิ่งนะคะ ตานี่ตาใหญ่ๆ นี่เป็นข้าวเหนียว ตาใหญ่ๆ นี่เป็นข้าวเหนียวค่ะ ตาใหญ่ๆ นี่เป็นข้าวเหนียว โอ้ย บรรยากาศดีขนาด ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ คิดฮอดบ้าน จังหวะนี้ก็ต้องคิดฮอดแฮงกว่าเก่าแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำซับเมิร์สไฟฟ้า เปิดไฟฟ้าเอานะคะเนาะ ตานี่เป็นข้าวเหนียวแม่นบ่ เป็นข้าวเหนียว ตานี่เป็นข้าวเจ้าค่ะ อายุกล้านี่อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 2 อาทิตย์ เกือบๆ 2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคน นี่เลยเนาะค่ะ หมาอยากเล่นน้ำ เอาบรรยากาศ ป๊าด รูปตรงนี้งามบักคักทุกคนค่ะ ถ่ายก่อนจักหน่อย ส่วนที่นาก็จะเป็นไถฮุดไว้เนาะค่ะ ไถไว้ รอถึงเฮาดำ เฮาก็คาด เฮาก็ดำเลย ลับขอบฟ้าลงไปเรื่อยๆ แล้วค่ะ ในส่วนของพระอาทิตย์ ลองดูค่ะ เขาดูแลกันดีๆ คลิปนี้ก็สิบ่ได้ยาวดอกเนาะค่ะเนาะ พาลงมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลง บ่ค่อยมีโอกาสนี้ปานใด เพราะว่ายามมื้อแลงก็ต้องไปขายของเนาะค่ะ บ่ค่อยได้มีโอกาสหยุดอยู่เบิ่งปานใด พอได้เบิ่งก็โอ้ย คิดพ้อสมัยเจ้าของเฮ็ดงานโรงงานอยู่กรุงเทพฯ บ่ได้สูดหายใจเข้าเต็มปอดปานนี้ดอกค่ะ ดมควันดมหยัง พอมาอยู่บ้านแล้วบ้านออกแฮง ออกมาอยู่นาแฮงมักคักจ้ะ เป็นจั่งใดบรรยากาศบ้านเฮา ผู้ใดเบิ่งแล้วกะมีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์ไว้ให้แหน่เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากเห็นอิหยังแบบใด เห็นคลิปเฮาไปในแนวทางใดกะฝากทุกคนคอมเมนต์ติชมไว้แหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาบ่ไกลปานใดดอก นี่จ้า ต่อมาบ่ไกลปานใด ฝั่งทางพุ้นเป็นป่าอ้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พู้นเห็นรถไถนากำลังไถบ่ ช่วงนี้ก็คือลงไฮ่ลงนากันเต็มร้อยแล้วเนาะค่ะ ในส่วนของชาวนา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ